นี่นี่ไงเคี้ยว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 แล้วไงเออเคี้ยวเคี้ยวอยู่ไง
เคี้ยวเคี้ยวอยู่ใช่ไหม
พี่นกสวัสดี
เออ
ตอนนั้นไม่ได้
ค่ะ
พี่นกสวัสดีครับ
เคี้ยวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องจิ๊บครับสวัสดีครับพี่ลูกว่าสวัสดีปุยฝ้ายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะ
เจนนี่สวัสดีแก้มมรกตสวัสดีสิงโตสวัสดีน้องดาวสวัสดีพี่แกงส้มสวัสดีปรบมือดังๆเลย
สวัสดี โอ้มากันครบเลยปะเนี่ย แกงส้มสวัสดี
โอ้โห มากันเต็มเวทีสายพันธุ์กันโนเนียโนเนีย
ใช่แล้ว
อย่าไปเลยอ่ะอย่าไปอย่าไป
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เอาใครได้ไปดูลอดลายมังกรแล้วบ้างไหนยกมือหน่อยสิผมเนี่ยนะผมชอบพี่นกมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้พวกเราสวัสดีพี่นกก่อนสวัสดีพี่นกครับสวัสดีพี่นกครับแหมเมื่อกี้สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ เสื้อยังเหลือไม่กี่ตัวนะคะ ช่วยกันซื้อด้วยนะคะ
อ่า
ช่วยกันซื้อเยอะๆด้วย
ยังมีเสื้อเหลืออยู่นะคะ
เออ อาหารถุงผ้าก็ยังมีอยู่นะฮะเสื้อถึงถุงผ้าก็ยังมี
อะไรนะคะ ถุงผ้าก็มีนี่ wristband ก็มีนะคะ
อ่า
เออ
อ่า
นะครับผมวันนี้มากันทั้งทีมเลยอ่า
ค่ะ
แต่ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ใครเอาของมาประมูลบ้างยกมือขึ้น
ใครเอามาคะ
ของพี่นก
ด้วย
ประมูลไปแล้วประมูล
ไม่ของเรา
ประมูลไป
ไปแล้ว
ของเราของเราของเรา
แล้ว
มีคนมารอประมูลประมูลของพี่อยู่ครับ
มีชุด
เออ
ผม
ของพี่นก
เริ่มต้นที่แสนหนึ่ง
เริ่มต้นอากลับบ้าน
แค่นี้นะ
เออโทรเรียกพี่นกชายมาหน่อย
อ่าครับ
เออเอาละ
มีสองตัวค่ะ มีสองตัว
ไหนไหนไหน
มีสองตัวฮะ
ใช่ไหมคะมีเสื้อผ้าหนึ่งสองชุดค่ะ
จริงว่า
แล้วก็มีผ้าพันผ้าพันคอผืนหนึ่ง
อ่า
โอ้
โอ้
โหระยิบระยิบระยับนี่คืออะไรฮะเนี่ยดูจริงจังมากเลยอ่ะ
โอ้จับไปเลยจับไปเลยเอา
เฮ้ยประมูลเอาทีละชิ้นทีละชิ้น
ทีละตัวทีละตัวเป็นไง
เอาทีละตัว
มามา
นี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
พี่เป็นพริตตี้
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อน
ถือไว้ถือไว้
ว้ายตายแล้ว
อันนี้อันนี้จากพี่ผักกาด
คุณคะตั้งราคาไม่ถูกครับคุณ
พี่ใส่ได้ ผักอันนี้พี่ผักกาดนะคะ
พี่ประกาศ
พี่ผักกาดตัดให้พี่นก
ค่ะ
ครับ
สวยมาก ตอนนี้อ้วนขึ้นเลยใส่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นกอธิบายคอนเซ็ปต์ของเสื้อนี้หน่อยได้ไหมครับเป็นชุดราตรีหรือว่าเป็นชุดอะไรฮะ
เอ่อจริงๆใส่ใส่ได้ตลอดนะคะ ไปกลางวันก็ได้นะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
หรือว่าจะไปกลางคืนไปงานอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ถ้าเกิดบางคนยังไว้ทุกข์กันอยู่นะคะก็จะใช้ได้เลย
อ่าฮะ เออเออเออ
สวยเก๋เรียบหรูมีมีแขนอีกด้านหนึงเห็นไหมเห็นไหมเอ
ใช่ใช่
อ่
ออย่าง
มันจะแบบ
า
งี้
โอบโอบแขนอยู่อย่างนี้
เอ๊ะอย่างนี้พวก
ใช่
แล้ว
พวกเราประมูล
ตั้งเข้าไป
พวกเราประมูล
กันเองได้ไหมคะ
ได้ดิได้ดิเออ
ได้ค่ะได้
อ่า
เออ
เริ่มที่เท่าไหร่
แล้ว ตังเอาหมด
ไฟเริ่มที่เท่าไหร่ไฟเริ่มเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่ไฟเราไปเริ่มนะไปเริ่มนะ
เอาไฟเริ่ม เราหารกันหารกัน
หารกันแล้วแบ่งกันใส่
อ่าอ่าอ่า
อ่าเริ่มเริ่มที่
เริ่มที่
ราคาเริ่มต้นที่
เริ่มที่
เอ๊ะเราตั้งไว้ยังอ่ะเราเราตั้งไว้ยังเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่อันเนี้ย
ตั้งยังคะ หารด้วย
อาดาวหารด้วย
ยังไม่ตั้งตั้งเลย
ตั้งเลยค่ะ ตั้งเลย
ตั้งเลยหนึ่งล้านบาทเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยละเล่นละเล่นละเล่น
โอ้ย เออเออ
เล่นละคร
เท่าไหร่
เอาเริ่มต้นที่ห้าพันแล้วกันห้า
สามปียังไม่ได้
เริ่มเริ่มต้นที่ไหนครับพี่นกตั้งราคา
พัน ห้าพันดีไหม
อ่ะพี่นกตั้งเลยค่ะ
เลยครับ
สองพันห้า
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 นัดตาลอย
หาไม่ได้แล้วนะ
สองพันห้าต้องคุ้มแล้วโอเคครับ
สองพันห้า
ตัวเดียวตัวเดียวในประเทศไทย
ไป
ใช่เออ
ตัวเดียวในประเทศไทยสองพันห้าเริ่มที่สองพันห้ามีใครให้มากกว่านี้กว่านี้ไหมครับ
มีใครไหมคะ
มีไหมครับ
มีไหมคะ
สองพันห้าร้อย
มีไหมครับ
บาทนี้มีกลิ่นพี่นกติดอยู่
อ๋อ
โอ้ย
พี่นกยังไม่อาบน้ำเลย
โอ้ย โอ้
ห้าพัน
ยเอาเอาเอาแล้ว
ห้าพั
พี่มี การห้าพัน
ห้าพัน
พิธีการห้าพัน
พี่ลูกว่า
ห้าพันค่ะ
พี่ลูกว่าห้าพัน
พี่ลูกว่าห้า
เออ
ลูกว่า
พัน
สงสัยจะอยากได้จริงจังมาก
ห้าพัน ห้าพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ใช่หารกันนะหารกัน
ให้ให้
มีใครให้มากกว่านี้อีกคะ
ให้หกพัน
หกพัน
โอ้
โอ้ยทำบุญกันเองนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวก่อนหันหน้าผิดข้างมะเนี่ย
หกพัน
หกพันบาท
หกพันเด็ก
หกพันเด็กๆ
อ๋อเด็ก
ๆใครก็มีหกพันน่ะ
แล้วเราต้องช่วยไหมอ่ะ
ใครก็มีหกพัน
หกพัน หกพันมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
อ่า
ๆมีไหมคะทำบุญด้วย
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
มีไหมมีไหม
มีไหมฮะทำบุญร่วมกัน
ร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
อะไรครับชูมือชูมืออะไรครับเท่าไหร่ครับอ๋อ
ชูมือถ่ายรูป
ไม่ใช่ถ่ายรูปอ๋อ
ถ่ายรูป
ขอโทษขอโทษครับ
โอ้โหชูสุดแขนเลยอ่ะ
โอ้นะ
ชูแล้วสูงเลย
คิดคิดเลขใหญ่เลยนะนะกดกดเลขใหญ่
ใช่
เออเออเออ
มีไหมคะมีใครให้มากกว่าหกพัน
ขอขอถามไซส์ก่อนได้ไหมไซส์อะไร
ไซส์ไซส์
ไซส์ไซส์สามแปดไซส์สามสิบแปดไซส์ M ไซส์
ไซส์อะไร สามเฮ้ยสามแปดเอ
M
อ
ใส่ได้ค่ะ
ตอนนี้
ไซส์ M ใส่ได้
อยู่ที่หกพันบาทครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
อย่าอย่ายอมสองสาวคนนี้นะ
เออ อย่ายอมนะคะอย่า
อย่ายอม
อย่ายอม
อย่า
ยอม
อย่า
นะ
ยอม
ยอม
ตอนนี้
ค่ะ
อย่ายอม
อยู่ที่ใครตอนนี้อยู่ที่ใครอ๋ออยู่ที่ปุยฝ้ายแล้ว
อย่ายอม
เอาเดียเดียเท่าไหร่ครับเดีย
อ่า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เดียเท่าไหร่ดี
ทำไมอย่ายอมนะแล้วนะอย่ายอมนะ หนูโดนหกพันป้ายบอกโอ้ย
เออ ลูกว่าลูก
ก็หารกันแล้วไง
ลูกว่า
ใช
หกพันก็สามพันเองโห
่
เออ
คนละสามพัน
เด็ก
สามพันเอง
เออเออหกพันบาท
ๆ ร้องเพลงได้วันละสามแสน
โอ้ยสาธุค่ะสาธุ
ตาย
อุ้ยอยากไปเรียนร้องเพลงเลย
อ่ะ เดี๋ยว คุณคุณแม่น้องกั้งยกมือสู้เหรอคะคุณแม่คุณแม่
ฮะ
เอาเอาเอา
แม่หันหลัง
คุณคุณแม่ยกมือบอกว่าเอาไปเถอะ
คุณแม่บอกว่าไม่เกี่ยว
เอาหกพันบาท
ได้มีคนสู้
เจ็ดพันเท่า
เจ็ดพัน
ไหนเอา
ไหร่คะ
เจ็ดพันบาท
เจ็ด
เฮ้ย
ครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทครับ
ว้าว
หลัง
เจ็ดพันสองคนสองพันห้าเองอย่ายอม
เจ็ดพันบาท
อย่ายอม
อย่ายอม
เจ็ดพันบาทแล้วครับผม
อย่ายอม
เมื่อกี้เราเห็นการเคลื่อนไหวน้องกดเครื่องคิดเลขอยู่เอามันเอาอยู่ไหมวะ
อย่ายอมค่ะเจ็ด
เจ็ดพันบาท
เดี๋ยวนะ
พัน
เรามาสู้กันไหม
อ่า
อ่ะ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าไว้เชิญเฮ้ยเฮ้ย
เอ้
สุดท้าย
ย
เจ็ดพัน
สุดท้ายหาร
หารกันหมดอ่ะ
ปุยฝ้าย
โอ๊ยไม่เอาพี่คนนี้อยู่ไม่เอาไม่สู้นั่งดูหน้าทุกรอบเลยเนี่ย แถวหน้าทุกรอบเลยไม่กล้าสู้
เออ
ไม่เป็นไรเราสู้เราสู้
ดูลูก
เออ
มีสองชุดเรามีสองชุด
เราเออเรามีสองชุดเราสู้สู้
เท่าไหร่เท่าไหร่เจ็ดพันแล้ว
เจ็ดพันแล้ว
เจ็ดพันแล้วเจ็ด
พี่ว่า
เจ็ดพันแล้วว่าไง
พันแล้ว
เอาเปล่า
เจ็ดพันแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เปล่าเอาดิ
เอา
แปดพัน
แปดพัน
แปดพันเออเออเออ
แปดพัน
แปดพันโซ่ไหม
เออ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 แปดพันสู้ไหม
สู้สู้
สู้ไหม
สู้ไหมคะ
สู้
แปดพันให้มากกว่าแปด
สู้
โอ้ยหารกันห้าคนคนละ
พันไหมแปดพันหนึ่งร้อยก็ได้แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองพันเอง
พันหนึ่งร้อยก็ได้เออเอา
เราให้สมาธิเขาปรึกษาแป๊บนึง
เอาแป๊บนึงสิให้เราเล็กเขาเฮ้ย
อ่ะเดินไปเลยเขาคุยอะไรกันพี่แฟรงค์
เออ แปดพันแปดพันนี่แปดพันหนึ่งร้อยนี่เป็นของเราเลยนะ
แปดพันแปดพัน
เออแปดพันหนึ่งร้อยก็ได้แล้วค่ะ
เออแปดพันหนึ่งร้อยก็ได้นะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่
แปดพันหนึ่งบาทก็ได้นะครับ
เท่าไหร่ว่ามาเจ๊
เอาไหม เร็ว
ว่ามา
แปดพันเท่าไหร่ดี
สู้ไหม
อย่าวู่วามนะเหลืออีกชุดหนึ่งนะ
ไม่นี่เหลือ
เออเอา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 
อย่าวู่วามอย่าวู่วาม
เอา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 
ชอบเพราะว่าอย่าวู่วามครับผม
เออเออเออแปดพันแปดพันสกิดหน่อยไหมนับแล้วนะหนึ่ง นับแล้วนะสองแล้วนะ
เอาสู้หน่อยสู้หน่อย
เออเขาบอกเอาซี่เอาซี่
เอาซิเอาซิมา
เอาซี่ เอาซี่
มีแค่ชุดเดียวเท่าไหร่แปดพันหนึ่งหรือเปล่า
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเอาเลยเอาเลย
จัดเลยจัดเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยทำบุญด้วยหารกัน
แปดพันครั้งที่สองแล้วนะ
เอาไหมโอ้พี่มีออร่ามากชุดนี้มันต้องเป็นของพี่
สาม
เออ
สามปั๊บสามปั๊บเคาะเลยนะ
เขาคำนวณตังค์สามแล้ว
สามปั๊บเคาะเลยนะแปดพันครั้งที่หนึ่ง
เอายัง
แปดพันครั้งที่สอง
แปดพันห้าสิบบาทก็ได้
เออ
ใช่ทำบุญ ถูกต้องทำบุญถูกต้อง
แปดพันยี่สิบบาทก็ได
ถูกต้อง เออ
้
เอาแล้ว
เฉือนเฉือนเลยให้เจ็บใจเล่นเออ
เออ
แปดพันห้า
แปดพันห้าเออโอ้
แปดพันห้า
โห โอ้
แป๊บนะ
แปดพันห้า
เดี๋ยวนะเอางี้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยด้วย
เอาไง เออเอาเอาไป
ไม่เดี๋ยวไปช่วยหาเขาด้วย
แล้วขอแต่งด้วยขอแต่งด้วย
โห
แล้วเวลาใส่
แปดพันห้า
แล้วขอใส่วันหนึ่ง
แปดพันห้า
อุตส่าห์จะ
สู้ไหม
อุตส่าห์จะตัดราคาเลยอ่ะ
แปดพัน
สู้ไหมล่ะ
เราช่วยน้ำท่วมทั้งทีเราจะกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยฝ้ายมีอีกชุดนะเว้ย ฝ้ายมีอีกชุดหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวแม่เอาชอบอันนี้ชอบชุดนี้
เอาแล้ว
แปดพันห้า
ไม่
แปดพันห้า
จะบอกว่า
ถ้าชอบก็ต้องมากกว่าแปดพันห้า
ชุดพี่นกก็ได้
เออ
ทำบุญก็ได้
เออ
มันมีอะไรที่คุ้มไปกว่านี้ไหม
เออ
หนูให้หมื่นหนึ่ง
เอา โอ้ย
เอา นะครับหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่น
ตายตายหมื่นหนึ่งโอ้
เออหมื่นหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฝ้ายได้หมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะฝ้ายหน้าพี่เขาเครียดมากเลย
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
ไหมตกลงตกลงกันจะสู้ไหมเนี่ย
สู้ไหมครับ
สู้ไหมครับ
สู้เปล่าสู้เปล่า
มีใครสู้ไหมครับหนึ่งหมื่นบาท
มีเปล่าหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทผมนับจริงจังป้าอยากได้ป้าอยากได้ป้าอยากได้ไง
ฝ้ายอยากได้นะ เออ
มีใครอยากได้มากกว่าป้ายไหม
มีไหม
เออถ้าอยากได้มากกว่าป้ายลงมามากกว่าป้าย เออตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
เออ ใคร
หนึ่งหมื่นบาทผมจะเริ่มนับแล้วหนึ่งหมื่นบาท
สู้หน่อยสู้หน่อย
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับคนข้างหลังโน้นที่ชูมือขึ้นมาชูกล้องมาชูมือฮะ
หนึ่งหมื่นสิบบาทก็ได้แล้ว
เอ
เออ
มีไหม
อ
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สอง
อ่า
ครั้งที่สองแล้ว
พี่เชอรี่พี่เชอรี่เอาไม่ได้ยินด้วย
ผมไม่เล่นผมจริงจัง ผมจริงจังตอนนี้
พี่เชอรี่เหลืออีกสองชิ้นนะคะ
เออ
อย่าวู่วามค่ะอย่าวู่วาม
อย่าวู่วาม
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สองจุดหนึ่ง
เออมันต้องไปกี่จุดกันเนี่ย
อ่า
เอาไปครึ่งเลยพี่
เออ พร้อมนะครับ หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สองและ หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สามปุยฝ้ายเอาไปเลย
อ่ะ
เออ
ไปไป
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูบนเวทีเลย
แล้วเงินในบัญชีอ่ะก็หมด
ผม
ฮะ
แล้วอ่ะดิตอนเนี้ย
เอ้ยอย่าไปบอกเขาดิ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นเล่นลอดลายมังกรใหม่วันที่สองนี้
หารกันไง ใช่
อ่า
ก็มีค่าตัว
เดี๋ยวก็มีเงิน
เอ้ย นี่นี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้ค่าตัวแล้ว
เรา เรามีเงินอนาคตอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อ้าว หารกันไงหารกันใส่แบ่งกันใส่
ใช่ แบ่งกันใส่นะคะนี่
แบ่งกันใส่อะแบ่งกันใส่
แบ่งกันใส่ได้เอาละครับ
ชุดสวย
อย่าอย่ารับงานซ้อนกันนะเดี๋ยวไม่มี
อ่ะ
ปุยฝ้ายนะครับผมรับคุณสมบัติหนึ่งหมื่นบาท
เสื้อใส่ เย้
หนึ่งหมื่นบาท
อ่ะชุดต่อไป
เอาที่ต่อไป
พูดจริงนะทำงานประมูลการกุศลมาหลายงานนะไม่เคยไอ้คนบนเวทีได้เนี่ยน้อยครั้งมากน้อยครั้งมาก
ฮะ
มันเป็นการกุศลไงใครก็ได้
น้อยครั้งมาก
อ่ะชุดที่สอง
ชุดที่สองมา
โอ้ชุดที่
ชุดนี้
แล้ว
สองดูระยิบระยับมากเลยนะ
โอ้
จิ๊บคะจิ๊บไม่
ฮะชุดนี้
ชุดนี้
สนใจบ้างเหรอคะจิ๊บ
ชุดนี้ดูเหมาะกับพี่ลูกว่ามากเลย
ดาวคะดาว ดาวใส่ไปทำรายการวิทยุอะไรเงี้ยสวยๆได้
เออใช่
เอออ่ะพี่นกพี่นกวิทยุไม่เห็นหน้า
ได้เลย
ยังไม่เคยใส่ตัวนี้
ค่ะพี่นก
ยังไม่เคยใส่เลย
พี่นกที่มาที่มาค่ะที่มา
บีเค เอ็นวาย
ที่มา
วาย
อ่า
ตายตาย
รายได้ดีเจก็ไม่เยอะค่ะยังไม่ได้ใส่เลย
นี่ มันมันโปร่งแสงเบาๆด้วย
โอ้โห นี่ไงพี่นกคะ พี่เชอรี่คะใส่ปุ๊บนั่งแถวหน้าพี่นกเห็นทุกซีรีส์เอ้ยทุกซีนเลยค่ะ
ใส่ไปงาน
พี่นกเห็นทุกซีนเลยนะคะพี่เชอรี่
โอ้โหเฮ้ยดีเฮ้ยมาอยู่ที่ดาวโอเคเลย
ลงมานี่มาลงมานี่มา
สบายแล้ว อ่ามามา
อ่ะอาชีพเดียวกัน
เออเออมานี่มา
เออมามา
นี่แหละวะ
มานี่มานี่
เออมา
เอออยู่ตรงนั้นนะสายไม่ถึงนะเออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เริ่มตั้งคุณนกตั้งราคา
อ้าวเริ่มต้น เท่ากัน สองพันห้า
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 เริ่มต้นที่สองพันห้าครับ
สองสองพันห้ามา
สองพันห้าครับ
อ่ะเดาเลยไป
มีไหมมีไหม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
หาไม่ได้แล้วนะ
สอง
สองพันห้าครับมีใคร
พูดจริงๆนะ สองพันห้า
อ่า
ฉันเล็งแม่กังก่อนเลยตอนนี้
เออ
เออ
คุณแม่คะ
เออ
เดี๋ยวแม่
ก่อนอื่นนะฮะ ช่วยดูเอ่อทรง
เฮ้ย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 โอ้ยกัน
กัน
โอ้ยโอ้ยกัน
กัน กันกัน
โอ้ย กันกันกัน
กัน
ยังพูดไม่จบบอกว่าถ้าได้เสื้อไปจะมี
กัน
motivation ในการลดความอ้วน
อ๋อ
เอ๊ะหรือว่าจะเป็น
โอ้ยกั้ง
กัน
กั้งพูดแต่พี่อยากเห็นเลยอ่ะ
ทำไมกั้งเป็นเด็กแบบนี้
แกงส้ม
แกงส้ม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออ
ได้เหรอ
สอง
แม่แกงส้มก็มาคุณแม่คุณแม่
อ่ะสองพันห้าใช่ไหม
แกงแกงแกงซื้อให้แม่เร็ว
แกงส้มก็มาใช่ไหมคะวันนี้
แม่ก็มาแต่แม่ไปไหนแล้วไม่รู้ครับผม
แม่ก็มาเร็วแกงพ่อก็มาด้วยคุณแม่คะคุณพ่อคะ
อยู่ไหนดีกว่า
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
โอ้โหรู้ตัววิ่งหนีไปแล้วไงเลย
เออไหนคุณพ่อ
เออ
ข้างหลังนู่น
เออช่วยช่วยเรียกคุณพ่อแกงส้มมาประมูลหน่อย
โทรเดี๋ยวนี้เลยโทร
สองพันห้าร้อยบาทเริ่ม
เร็ว
พ่อจ๋าพ่อหนูอยู่ไหน
ต้นที่สองพัน แบ็ค
แม็กเก้แม็กเก้คะ
เออ
สองพันห้า
สองพันห้าค่ะตอนนี้อยู่ที่สองพันห้าค่ะ
มีใคร
อ๋อ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะสองพันห้าร้อยบาท
แม็กเก้คะ ถ้าแม็กเก้ได้ไปแม็กเก้จะเป็น Little Mermaid ทันทีนะคะ
เชอรี่คะ ตัดสินใจได้เลยนี้
สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินวา
ฮ่าคุณเชอรี่ไม่ต้องรีรอ
สองพันห้าร้อยบาทครับ
Little Mermaid นะคะ
เอ้า
ฉันว่าเขากลัวจนแล้วพี่เดียจริง ไม่เป็นไรเชื่อเราต่อไป
ห้าพัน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 
ห้าพัน
ใครใคร
ห้า
เจ้าเดิมห้าพันบาทห้าพันบาทตรงไหนครับห้าพันบาทแสดงตัวหน่อยครับห้าพัน
โอ้
แม็กเก้คะ
บาท โอเค
ห้าพันบาทเลิศ
ทางด้านนู้นห้าพัน
เอาแล้ว
จะยอมได้ยังไง
ห้าพันบาท ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอเอาคืนมา
อ่ะตังค์ไม่พอกลับกลับไป
ไม่พอแบ่งกัน
ปล่อยปล่อย
ที่เดิมกลับไป
ก็ได้แบ่งกับเพื่อน
ปล่อยปล่อย
ที่เดิม
ได้
ปล่อยปล่อย
กลับไปที่เดิม
ห้าพันบาทครับตอนนี้
ห้าพันบาท
อยู่ที่คุณพี่คนนั้นห้าพันบาทคุณน้องคนนั้นห้าพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหม
เออ
พี่คะปล่อยปล่อยไปเลยไหมคะ
ครับ เออ
พี่กำลังคิดอยู่พี่จะเอาอีกชุดหรือเปล่า
เออ
แต่หน้าตาดู
เออ
ฮะ
เครียดๆนะช่วงนี้
อยู่ดีๆเลือก
อุ้ยฝ้ายเนี่ยทุกวันนี้ใช้เงินของปี
ไม่ใช่
สองพันสิบแปด นะ
ใจ
เบิกเงินอนาคตเหรอ
ใจใจใจคิดว่าสักสี่พันท่านั้นบอกมาห้าพันใจหายเลย
ใช่ ใช่
แหม แทนที่จะค่อยๆไต่ขึ้นไป
โอ้ยมันสนุกสนุก
อยู่ดีก็ มาเป็นก้อนเป็นก้อน
เขาขึ้นทีละครึ่งไงขึ้นทีละครึ่งขึ้นทีละ
เนาะ
เออห้า
ครึ่ง
นี่ไง
พัน
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าพัน
เวลานั่งอยู่แถวหน้า
จริง ๆแล้ว สามารถที่จะแบ่งกันซื้อก็ได้นะเออ
ก็ก็ได้ก็ได้ตอนนี้ห้าพันบาทแล้ว
แล้วใส่ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงวัน
อะไรนะ
แล้วใส่ยังไงอ่ะ
จันทร์ของคนหนึ่ง
ผัดกันใส่ดิมันจะไปใส่พร้อมกันทำบ้าอะไรเหรอ
อ๋อ โอเคอ่ะห้าพันตอนนี้อยู่ที่ห้าพันค่ะ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาท
ห้า
พันบาทแล้ว
ถ้าเกิดพี่ใหม่ณัฐฐาลอยได้ใส่ชุดนี้จะสวยมาก
ใครคะ
ผมพูดพี่ใหม่พี่ใหม่ณัฐฐาลอย
ไหนอะ พี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่อยู่ตรงไหนคะ
ใช่พี่ใหม่เหมาะหุ่นเนี่ยเหมาะกับชุดอย่างนี้มากเลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ลองเดี๋ยวนี้
เออ
เมื่อกี้เออเมื่อกี้เห็นแวบแวบเมื่อกี้เห็น
เลยค่ะพี่ใหม่คะ
พี่ใหม่เดินไปกดตังค์อยู่
พี่ใหม่ อ๋อ
พี่ใหม่ไปไหนอะ
อ๋อ
นี่ไง
เอาพี่ใหม่หายไปไหนอ้าวพี่ใหม่ชุดนะ
พี่แฟรงค์ตามเลยค่ะ
อ๋อ
ตามค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเราจะเป็น
ห้าพันบาทตอนนี้ห้าพันบาท
อาสาเอง
เอามีใครไหมอยู่ที่ห้าพันบาท
นี่นะ เฮ้ย ดาว
เฮ้ย
เฮ้ยดาวก็ใส่สวยนะ
เราเป็นคนไม่ใส่กระโปรง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นผู้หญิงนั่งไม่ระวัง
หนูกลัวเงินห้าพันขนาดนั้นเลยเหรอลูก
โถพี่ห้าพันนี่จัดวิทยุหลายชั่วโมงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จริง
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
ข้างในยังไง
ข้างในเขาบอกเขามองเขาอยากได้ชุดอ่ะ
ห้าพันห้าพันเดี๋ยวพี่บอย
ห้าพันเฮ้ย คุณอุ้มอุ้มขจรจิต
ห้าพัน
เออพี่อุ้มพี่อุ้ม
เฮ้ย
ห้าพันพี่
อุ้มใส่ชุดนี้อุ้มจะสวยนะ
พี่เน่งสวัสดีค่ะ
พี่
สวยมาก
พี่ห้าพันห้าพัน
มีห้าพัน
ข่าวค่ะอ่านข่าวตอนเช้า
มีใครให้มากกว่าห้าพันไหม
พี่ใส่อ่านข่าวตอนเช้าได้เลย
พี่
เออโอ
เอ้
ใส่อ่านข่าวเช้านี่
อถูกไหมคะ
เออ
ใช่
ใส่อ่านข่าวเลย
ใช่เลย
เออสาม
รู้สึกว่าข้างในมีบอยพิษณุด้วยมาประมูลหน่อย
บอยพิษณุใส่ไหมบอยพิษณุเฮ้ย
พี่บอยอ่ะบอย
ขอโทษขอโทษครับตั้งใจขายกันไปหน่อย
เอา
ขอโทษ
เออ
ไม่ให้
อ่ะมี
ห้าพัน
ยังไงยังไงยังไง
มีใครให้มากกว่าห้าพันไหมครับผมซีเรียสจริงจังครับ
มีใครให้ไหม
เออ
อ่าอ่า
คะ
พี่บอย
เอาไหม
พี่
คะ
เอาไหมเอาไหม
บอยครับ
พี่บอย
พี่บอยประมูลกันห้าพัน
พี่บอยจะเป็นผู้
พี่บอยอาจจะติด
สั่นหัวใหญ่เลยไม่เอา
พี่บอย
ตอนนี้ห้าพัน
จริงๆพี่บอยแต่งหญิงแล้วใส่ใส่นี่เซ็กซี่สวย
พี่บอยมันเป็น
เพื่อการกุศลครับ
อาจจะติดหน้าอกนิดหน่อย
เออ
แต่ว่า
ผ้ามันยืด
เออ
ก็โอเค
ได้ผ้ามันยืด
ห้าพัน
ห้าพัน
ได้
ห้าพันอ่ะ
ชุดพี่นกห้าพัน
ประมูล
เดี๋ยว เอาไปให้แม่ไง
ไม่
ให้แม่ใส่
เออให้แม่ไงให้แม่ไง
เออให้แม่ ให้แม่ใส่ทำกับข้าวอ่ะ
ใครพี่บอยใครจะไปรู้ว่าเราเป็นอะไรเราอาจจะเป็นกระเทยก็ได้นะ
เออ เออ
เออ
งานเลี้ยงปิดกล้อง
เออ
ก็ดูนมสิ
เออ
เออ แต่งหญิง
พี่บอยเผื่อได้ไปปุ๊บพี่บอยเลือกเพศได้เลยไง
เออ
ดูนมสิน่ะ
อ่า
เออ
ห้าพันบาทครับ
ปฏิเสธอย่างไรเยื่อใย
ผมจะเริ่มนับแล้วนะ
เออ
ห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง
โอ้ยนี่ชุดพี่นกสนใจนะ
ห้าพันบาทครั้งที่สอง
อีกสักหน่อยเอาไหมล่ะลิลลี่
อีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อย
ลิลลี่สู้เขา
ห้าพันบาท ครั้งที่สามปล่อยไปเลย
โอ้หน้าตาดีใจมากอ่ะ
รอรอนะขาลอยไม่ไหวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกมือคือไม่เอาแล้ว
ห้าพันห้าพันเชิญมารับ
เอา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 เชิญบนเวทีเลย
ครับเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใจบุญของเราด้วย
เย้
เอาเงินก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เขาบอกว่า
หยิบตังค์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอหยิบตังค์ก่อน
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 ตังก่อน แม้แต่เขาบอกว่าขอขอจ่ายเป็นเหรียญได้ไหม
อ่า ได้ครับผมได้ครับช่วย
เออเพราะว่าเขาบี้ดูเล็กๆอ่ะ
ช่วยนับเป็นซองๆมาให้ผมด้วย
เขาทำอย่างนี้ไง
เออเออเออ
ปกติถ้าเป็นแบงค์มันต้องบี้ใหญ่ๆป่ะ
อ่า
เขาบี้อย่างเงี้ย
เอาหน้าเขาทำบุญนะรับไปเถอะ
อ๋อโอเค
เออเออเออ
เขาทำบุญเนาะ
เออเออ
อ๋อโอเคโอเค
ปล่อยๆเขาไปปั๊บ
เออไปซองไปซอง
เหรียญเหรียญก็เอานะ อ่ะขายของ
อ่า
อ่ะนักแสดงขายของค่ะ
ผมขอรบกวนฮะเซ็นลายเซ็นของทุกคนบนเสื้อนี้
นี่ปากกาทอง
ลายเซ็นของพวกเรา
ลาย
ปากกา
ทุกคนลาย
เซ็นของทุกคน
ทอง
มังกร
ปากกาทอง
อ่ะแม่ใหญ่ก่อนเลยค่ะแม่
เอางี้
เซ็นโชว์เลยครับ
ใหญ่
อันนี้ก็เป็นเสื้ออย่างที่เราใส่กันใช่ไหมฮะเดียฮะเสื้ออย่างที่เราใส่กัน
ใช่ อันนี้เป็นเสื้อที่เราใส่กัน ไทยผูกใจ ใจผูกพันนะคะตอนล่องใต้
แต่ว่าความพิเศษก็คือจะมีลายเซ็นของนักแสดงแล้วก็นักร้องทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่บนเวที
ใช่ เออ
มีเอาไม่เอาดีกว่า
กันเซ็นนะครับผม
เอาละครับและผู้ที่นับตังค์อยู่
ไม่บอกเลยว่าเขานับตังค์อยู่
เออแหมอูปูอูปูลงมาแรง
ใจใจถึงแบงค์ร้อยหรือเปล่า
ไม่แล้วไปนับหน้าพัดลมคือมันก็ปิวแล้วแจกเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ไม่ใช่นะโอเคพร้อมครับ
มาค่ะเชิญค่ะ
รับเลยครับ
เอ๊
เสื้อสุดหรูจากพี่นกสินใจ
ใส่เลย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 
จะบ้าเหรอเอาทุกทุกอาพลกรกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันสาธุ
สา
สาธุ
อ๋อ
พี่ต้องเป็นเงือกที่สวยที่สุดในท้องทะเลค่ะพี่
ยินดีอะไรนะฮะ เ
ใช
นก่
ออเดี๋ยวพี่คะ
วิบวับ
ถ้าเกิด ขนกลับลำบากนะคะถุงนะคะร้อยห้าสิบนะคะใส่กลับบ้านนะคะ
อยู่ข้างหลังนู่นเลย
พี่ยังจะเอากับเขาอีกเหรอคะ
สบายใจ ขนกลับลำบากใส่กลับบ้านนะคะ
หนูแทบอยากจะเดินปูพรมแดงให้เขาเดินเลยล่ะค่ะ
ปรบมือต้อนรับด้วยกับท่านที่ขอบคุณคร
เย้ ขัอบคุณนะคะ
บ ขอบคุณมากๆครับผมเอาล่ะต่อไปเป็นเสื้อยืดของโครงการที่มีลายเซ็นของนักแสดงจากลอดลายมาก่อน
นี่
The Musical ครบทุก
ใช่แล้วครับ
นี่
ท่านที่มาในวันนี้
นี่กำลังเซ็นกันอยู่เลยนะคะ ปากกาสีทองไม่ต้องกลัวมองไม่เห็น
ข้างหน้ารู้สึกว่าพอตั้งราคา สองพันห้าร้อย ปุ๊บเหมือนทุกอย่างมันข้ามหัวฉันไป แล้วฉันไม่มีสิทธิ์ในการจับต้องเดี๋ยวเราจะดันราคาลงมานิดหน่อย
ได้
อ่าให้ได้มีโอกาสแบบเฮ้ยฉันมีโอกาสที่จะได้กับเขาบ้างเออ
เราจะเริ่มจากหลักร้อยดีไหมคะ
อ่า
ดี
ดี
อ่า
โอเค
เก้าร้อย
พี่ต้องบอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
เออ มีลายเซ็นนักแสดงทุกคนเลยนะ
เอางี้ ถ้าซื้อถ้าซื้อทั่วไปเนี่ย สองร้อยห้าสิบถูกต้องป่ะ
ถูกค่ะ
เราขอค่าลายเซ็นอีกหนึ่งเท่าได้ไหม
เออ
เริ่มที่ห้าร้อยได้ไหม
เป็นห้าร้อย
ค่ะ
เออห้าร้อยนะเริ่มกันที่ห้าร้อยนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ข้างหน้าพอบอกเริ่มไม่ได้แล้วนะ โอเคค่อยยังชั่วหน่อย
เออ
นี่ลายเซ็นปกติลายเซ็นเดียวนะครับเขาบอกว่ายังสามร้อยบาทเลยนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
เอ
อ่า
อธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดจะไปซื้อลายเซ็นจากดาราเนี่ยนะ
อ่า อ่านี่นี่นี่ อ่าฮะอ่าฮะ
สามร้อยบาทนะ
ที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือความความอยากร่วมบุญด้วยกันอ่าราคาที่เพิ่มขึ้นมาคือความที่อยากร่วมบุญด้วยกันนะฮะเริ่มต้นกันที่ห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ ห้าร้อยบาท
เราประมูลกันเลยห้าร้อยบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
อ่า
เร็วครับหกร้อยเหรอครับหกร้อยนี่
หกร้อย
เท่าไหร่ครับ
หกร้อยแล้วหนึ่ง
หนึ่งพันบา
โอ้ยหนึ่งพันแล้วหนึ่งพันแล้ว
ท หนึ่งพันครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันแล้วหนึ่งพันแล้ว
เท่าไหร่ครับ ไม่สู้ครับโอเค
อ่า มีใครให้มากกว่าหนึ่งพันไหมคะ
อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้
หนึ่งพัน มากกว่าหนึ่งพันครับหนึ่งพันสิบบาทก็ได้
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับมีมากกว่าหนึ่งพันไหมครับ
หนึ่ง เร็วหนึ่งพันสิบบาทก็ได้เร็วเร็วเร็ว
เออเออเออเร็วครับเราจะไปกันอย่างเร็วๆครับหนึ่งพันบาทครับ
โอ้ย
หนึ่งพันแล้วค่ะเร็ว
หนึ่งพันนี่น้อยมากนะฮะ
พันสองห้าสิบ
พันสองห้าสิบ
พันสองห้าสิบครับผม
พันสองห้าสิบครับ
พันสองห้าสิบ
พันสองห้าสิบครับเท่าไหร่ครับ
พันสองห้าสิบ พันสาม
พันสามไปเล
พันสามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขมันไปช้าไปหน่อยอ่ะพี่ก้าง
ย
ครับผม
หอมหน่อยหอมหน่อย
เออ
พันสาม
ไปไหนต่อคะเท่าไหร่ดีคะ
พันสามเท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่ดีครับ
พันห้า
พันสามแล้ว
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองพัน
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 โอ้จูบ
สองพันสองพันสองพัน
อ่ะจูบกั้งเจ็ดร้อยนะอ่ะจูบพี่แกงเท่าไหร่คะ
เอ อ สองพัน เฮ้ เร่เร่เร่
จูบพี่แกงให้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ว่าไงสองพันห้า
ห้าห้าห้าเลย สองพันห้า
สองพันห้าเท่าไหร่สามพัน
มาอีกแล้วครับ สามพันสามพัน
มันสนุกตรงเนี้ย
มีอีกไหมสู้ไหมสู้ไหมไม่สู้ สามพันสามพันอยู่ที่สามพันบาทใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ใครให้มากกว่าสามพันไหมคะ
สามพันบาทครับสามพันบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
คือจริงๆจะเดินไปให้ปุย
เอาอะไรกระซิบกัน นับแล้วนะ
เอาไงเอาไงแบ่งเงินแบ่งเออช่วยกันช่วยกัน
ตัดสินใจเร็วๆ
เอาพี่แบงค์พี่แบงค์
สามสามพันแล้ว
อะไร
พี่แบงค์หอมหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวราคาตกโอ้ จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือการวกกลับเร็วขนาดนั้น พี่แฟรงค์เป็นยังไงเหรอ
ขนาดปุยฝ้ายจะหอมฉันยังไม่ให้เลยฉันกลัวราคาตก
เออสามพันบาทครับ
ตอนนี้อยู่ที่สามพันนะฮะมีใครมีอีกไหม
สามพันบาท สามพันบาทครับ
สามพันบาทค่ะสามพันบาท
สามพันบาทครั้ง
เร็วๆเอาไงสู้สู้ สู้ โอ้
สามพันบาทครั้งที่หนึ่ง
เอาเอาบอกพี่แกงบิ้วหน่อยพี่แกงบิ้วหน่อย
แกลงมานี่แกลงมานี่
อ่ะพี่แกลงมาค่ะ
มาไปบิ้วหน่อยไปบิ้วหน่อยเอา
แกลงมานี่
พี่แกลงมาค่ะ
เอาเอา
ลงมานี่ลงมานี่
ตอนยก
ลงมาลงมาพี่แกต้องช่วยเราทำมาหากินนะคะ
เออเออ
อ่ะ
เออเออเอาสิ
อ่า
เอ อ
สามพันบาท
แล้วแต่แกเลย
พร้อมเครื่องสำเครื่องสำอาง
ตอนนี้เป็นของเขาอยู่
เปิดไปหมดแล้ว
อ่า
สามพันบาทครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ
สามพันบาทครั้งที่สอง
เร็วนับ
พี่แกอยากได้เท่าไหร่คะ
สามพันสองสามพันสอง
สามสอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามพันสอง
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นค่ะ
ฮะ สามพันห้า สามพันห้า
สามพันห้าแล้ว
สามพันเจ็ดร้อย
สามพันห้า สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดร้อย
โอ้ ย
อะไรยังไงอะไรยังไงอยากได้จริงว่าสามพันเจ็ดร้อยนี่ยังเออ
เร็วสามพันเจ็ด ขึ้นอีกเร็วสามพันเจ็ด
เอาไปสามพันเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะฮะ
อ่ะอ่ะเอาเอาราคาเพิ่มไหม
ไหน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 
อะไรเออนั่นไงลูกจอดกันดีมาก ไทยอีกไทยอีกค่ะไทยอีกค่ะ
สามพันเจ็ด สามพันเจ็ด
โอ้ย
หยุดที่นี่หรือเปล่าสามพันเจ็ดหรือไหลต่อไปสามพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
สามนับแล้วเร็วสามพันเจ็ดแล้ว
สามพันเจ็ดครั้งที่สอง
เออ
อะไรอะไร
เท่าไหร่
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบา
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนี่คือแกงกับก้ามอุตส่าห์สีกันขนาดเนี้ย
ท เขาเขาข่มห้าห้าสิบบาท
ให้ห้าสิบบาทเองเหรอ
มันต้องเขาข่ม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเท่าไหร่ สามพันแป
โอ้
ด เป็นคนเดียวหรือไงขึ้นทีละห้าสิบเป็นคนเดียวหรือไง
นะ
สามพันแปด
นี่น้องขอดีๆแล้วนะ
สามพันแปดมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ขอดีๆแล้วนะ
สามพันแปดครับ
พี่แกงสามพันแปดแล้ว
มีใครให้มากกว่า
เท่าไหร่
สามพันเก้า
สามพันเก้าแล้วสามพันเก้าแล้ว
สามพันเก้าสามพันเก้าเอายังไงมีเรื่องหรือเปล่าสามพัน
เอามา
พี่แฟงพี่แฟงแป๊บนึง
เก้า ขึ้นอีกร้อยอะไร อะไรเท่าไหร่สามพันเก้า
อ่ะ
เอาค่อยคุยกันเองด้วยสามพันเก้า สามพันเก้าผมนับครับอะไรนะ อะไรนะ บวกอีกห้าสิบสามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทงานถนัดของเธอมาแล้วขึ้นห้าห้าสิบ
บวกไปห้าสิบ
เอาไหม สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
เร็วเร็วสามพันเก้าร้อยห้าสิบแล้ว
สามเก้าห้าศูนย์ สามเก้าห้าสี่พันบา
สี่พันแล้ว
ท สี่พันบาทสี่พันห้าสิบบาทไหม สี่พันห้าสิบบาทสี่พันห้าสิบ
สี่พันหนึ่งร้อย
สี่พันหนึ่งร้อย
ผมว่าหลังๆมี
สี่พันหนึ่งร้อย
หลังๆคงมีนั่งนับเหรียญสิบกันแล้วอ่ะตอนเนี้ย
สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันหนึ่งร้อย
สี่พันหนึ่งร้อย
เอาไหมจบตรงนี้เลยไหมสี่พันหนึ่งร้อยอะไร
เอาหน้าหน้าอีกหน้าอีกหน้าอีกหน้าหน้า
สี่พันห้าสี่พันห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้าแล้วสี่พันห้าแล้วใครได้ขึ้นมานะ
โอ้ สี่พันห้าเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะให้จับตรงไหนก็ได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
สี่ สี่พันห้าสี่พันห้ายังไงยังไงสี่พันห้า
เร็วสี่พันห้าแล้ว
สี่พันห้ายังไงยังไง
ยังไงยังไงเอาไง
ยังไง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 
เร็ว
จี้จี้คนคนไปเออสี่พันห้า
สี่พันห้าพี่แดนนี่เต้นด้วยเต้นอ่ะสี่พันห้าโอ้
สี่พันห้าสี่พันห้ายังไงสี่พันห้านับครั้งที่หนึ่ง สี่พันห้า
เท่าไหร่คะ
นับ อะไรอะไรเท่าไหร่ครับ
ห้า
ห้าพันบา
พัน
ท ห้าพันบาท
เฮ้
ความสุขความสุขมาถึงตรงนี้แป๊บเดียวครับผม
ย
พี่แกงบอกว่า
มันเริ่มผ่านหัวไปอีกแล้ว
สู้ไหม
สี่พันห้า
สู้ไหมเอาไม่เอาแล้วเหรอ
สู้ไม่สู้สี่พันห้า
ไม่สู้จริงอ่ะ
เอาตรงนี้มีห้าพันห้า
เออเท่าไหร่
ตอนขึ้นมารับ
สิบอะไรไหม
เอ้ยเอ้ยห้าพันแล้วเหรอ
ห้าพันแล้วห้าพันแล้ว
ห้าพันแล้ว ห้าพันแล้วห้าพันแล้วเท่าไหร่
ห้าพันแล้ว
เราก็สี่พันห้าตามพี่เฉยเลยห้าพัน
เท่าไหร่ เออเท่าไหร่ ห้าพัน
เออ
เพิ่มไหมเติมไหม
ตอนขึ้นมารับเดี๋ยวให้กอดทีนึง
จะเติมไหม
เติมไหม
ห้าพันห้า
ห้าพันแล้ว
ห้าพันห้าสิบบาท
เติมไหม
ห้าพันห้าสิบบาท
นับห้าพันครั้งที่หนึ่ง นับห้าพันครั้งที่สอง
เออเร็วนะ
ครั้งที่สองแล้วนะ
อะไร
เท่าไหร่คะ
อะไร
ห้า
ห้าพันหนึ่งร้อ
ห้าพันหนึ่งห้าพันหนึ่งครับอ่ะห้าพันหนึ่งสู้กันครับอย่า
ย
เฮ้ย
อย่าตบกัน
มีคนจะเอากระเป๋าไปขายแล้วนะครับผม
ห้าพันห้า เอาห้าพันห้าร้อยครั้งที่หนึ่งเออ
เออ
ครั้งที่หนึ่ง
หยิกเลย
เออ
แล้ว
เร็วนับแล้ว
ห้าพันห้าร้อยครั้งที่สอง
นับแล้ว นับแล้ว
ห้าพันห้าร้อยตรงนี้
ห้าพันห้าร้อยเดี๋ยวอะไร
นี่ไงนั่งอยู่ข้างๆคุณเนี่ย
นี่ไง
นั่งอยู่ข้างๆคุณเนี่ย
เออ
ถามหาคู่ต่อสู้
เนี่ยเออเดี๋ยวก่อน ลองลองคุยกันนี่พี่เขาพอใจเท่าไหร่
ยังไงได้
เออพี่ตกลงกันอยู่ข้างๆกันเองอ่ะ
ห้าพันห้านะตอนนี้อยู่ที่ห้าพันห้านะครับ
เออ
ผมจะนับแล้วนะฮะด้านหน้าครับรวมตัวกันครับ
สนใจไหมฮะ
ตอนนี้กำลัง
ห้าพันห้า
กำลังตกลงกันเดี๋ยวใครเป็นคนไปกดเอ
เร็ว
ที เอ็ม
ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้าตังค์ก็เอานะฮะ
เออเออเออ
พี่แกงเร็วพี่แกง
เออ อะไรอ่ะ
ห้าพันห้าร้อยแล้ว
นี่ไม่เหลืออะไรเหลือที่ต้องยัดเข้าไปในกางเกงแล้วนะ
ห้า
ได้ทำอะไรอีก
เดี๋ยวถ้าทำจริงอ่ะ
ผมว่าเหลือศูนย์บาทอ่ะ มีติดลบด้วยอ่ะ
ห้าพันห้าร้อยครับ
จริงตรงนี้ดูจากสายตาแล้ว
ซีเรียสฮะ ผมนับจริงๆจะหยุดแค่นี้แล้ว
ครับคุณผู้หญิงเสื้อขาวเลยนะ
ห้าพันห้าร้อยครั้งที่หนึ่งครับ
เออเร็ว
ห้าพันห้าร้อยครั้งที่สองครับ
เร็วอย่ายิ อย่ายึกยักเร็ว
อะไรครับเท่าไหร่ครับ
เร็วเท่าไหร่
ห้าพันแปดร้อยบา
ห้าพันแปดร้อยบา
ท
ห้าพันแปดร้อยบาทแล้วครับผม
ท นับไปเลยห้าพันแปดร้อยครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าพันแปดร้อยครั้งที่สอง
นับเร็วมาก
และห้าพันแปดร้อยครั้งที่สามครับ
มาเลยครับระวังระวังครับระวังครับโอ้ไม่รู้เลยว่าคนที่ประมูลอยู่อยู่ข้างๆพี่คนนี้นี่เอง
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริง โอ้
โอ้โห
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะอยู่ข้างๆนี่แหละฮะ
ห้าพันแปดร้อยนะฮะ
เชิญเลยครับ
เจ้าของเสื้อ
อ่าเอาเลย อ๋อเอาลายเซ็นเดียด้วย
จริงๆแล้วที่ประมูลเพราะอยากได้เป็นคนนี้
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับพวกเราเลย เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงขอเพิ่มอีกสองร้อยได้ไหมไทยเซนเดีย
ว่างไหม ว่างไหม ว่างไหมว่างๆไปกินข้าวกับเขาหน่อยนะ
เอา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 ทีมงานครับรับเงินด้วย ให้อ่ะส่งให้พี่ก้างละกันเนาะ
โอ้พี่แฟรงค์เป็นโต๊ะเลยนะฮะ
พี่ยอมดาวพี่ยอม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหนูตลาด
อ่าอ่าทำอะไรเกรงใจภาพลักษณ์ผมด้วย อย่าอะไรอย่าก้นผมนะครับ
โอเค
รับไปด้วย ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าพันแปดร้อยบา
ห้าพันแปดร้อย
หกพัน
ท ฮะ
หกพันให้หกพันนะคะ
เป็นหกพันเลยเหรอ หกพันบา
หกพันบา
ท
ท หกพันบาทก็ต้องตอบทีนึงเออ
เออ เออ โอ้อ่าอ่านี่นี่ไม่พอ
นี่ เป็นเป็นเราเมื่อกี้ตอนกดอ่ะ
อ่า
เราไม่เอามือบังอย่างนี้นะ
อ่า อ้าวนี่เลยกอดทุกคนเลยเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
เชิญเล
เชิญเลยบนเวทีเลยกอดทุกคนเลยเออ
ย
เออ
เออ
อ๋อถ้ารู้ว่าจ่ายหกพันแล้วจะดีขนาดนี้นะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเอาเอาเงินนะเงินนี้มอบกับทำบุญกับชาวใต้นะครับอ้าวพวกเราสาธุ
ขอบคุณมากครับ
สาธุครับสาธุครับทีมงานฮะเชิญครับหกพันบาทไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ พี่จ๋านะครับพี่จ๋าขอบคุณมากเลยค้รับ
ได พี่จ๋า
ขอบคุณมากครับปรบมือให้กับผู้โชคดีทุกท่านเลยฮะ ไหม
มีอะไรอีกไหมคะ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะครับ
มีค่ะ
เอาละ
อ้ำ
เอาละ
มีอีกเหรอคะ
เดี๋ยว
หมดละหมดละหมดละ
อ่าลอดลายมังกรเดี๋ยวจะกลับมาสองกุมภาพันธ์นี้
ใช่
อ่านะครับผมติดตามกันได้ใครที่ยังไม่เคยดูเฮ้ยผมพูดจริงๆจากใจอยากให้ดูจริงละครเรื่องนี้ดูแล้วเราจะซึ้งกับคุณคุณค่าของคำว่าคุณธรรมเนาะ
จริง
อ่าฝากด้วยแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากลอดลายมังกรเจอมิวสิ
ค่ะ
เย
ค
้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ ขอบคุณนะคะแต่ว่ายังมีบางท่านค่ะ
ยังไม่ไปเหรอ
ยังไม่ไปสิ
จะมาฝากเสียงเพลงเงี้ยเหรอ
อ่ะถูกต้อง
เออ
มีเพลงอะไรครับ
นี่โดยเฉพาะแก๊งสาวๆของเรา
อ๋อนี่นี่
เอาเลยเหรอคะ เอาเลยค่ะ
อ่าฮะ
เสียงแหบไปหมดแล้ว
ปุยฝ้ายปุยฝ้ายเอ เอฟ ไม่ ไม่ไม่มัน เอ เอฟ สี่ด้วยกันไหมเล่า เอออ่านะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลย
ได้ค่ะ
ดีไหมดีไหม
วันวันนี้เพลงอะไรมาฝากกัน เพลงที่ลูกว่า ไป